เจ็ดโอ๊ยเดี๋ยว
แต่ว่าอะไรคะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่กิ่งครับ
อ่ะเดี๋ยวนี่คืออะไร
คุณบุกเข้ามาแบบนี้ได้ยังไงคะ
เอ้าก็พอดีว่ารายการนี้เป็นรายการที่อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับในตึกแกรมมี่ไม่ใช่เหรอฮะพวกเรา
อ่ะอยู่ตรงกลาง ใช่
ใช่
ก็เลยจะมา
ค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตโปรโมทกันซึ่งซึ่งหน้าเลย
แต่ไม่ขอกันก่อนหน้าด้วย
ไม่ครับเราก็บุกเข้ามาในรายการเลย
อนุญาตอนุญาต
อ่ะอ่ะโอเคโอเคให้
นี่ฮะ
อ่า
เลย
เหมือนเสื้อที่พวกเราทุกคนใส่อยู่นะครับเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอน
ค่ะ
เอ
ThirTEENTerrors
อ
เออสำเนียงดี
เป็นซีรีส์ที่หลายคนกำลังรออยู่พอดี
on air วันแรก พรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้ครับพี่ส้ม
อ
อืมเราอยากรู้เหมือนกันว่าความเฮี้ยนในซีรีส์กับเรื่องจริงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ื ม
ได้ข่าวว่าเรื่องนี้เนี่ยมีคนกลัวผีเล่นบ้างไหมคะ
โอ
คนคนกลัวค้นหนึ่งอะ
กลัวตั้งแต่ช่างไฟยังพ่วงกับเลยครับผม
เออ โอ้โห แล้วสถานที่ที่ไปถ่ายเป็นไงเฮี้ยนจริงไหม
อ๋อ
ได้ข่าวว่าฝนเจอผี
คือฝนฝนกินข้าวอยู่ตอนพักกองอยู่รู้สึกแบบมันมีคนมาบีบเอวอะค่ะ
อ่ะยังไงเล่าเล่า เฮ้ย
เออแล้วหันไปก็แบบไม่มีใครเลย
ชอบแกล้งเพื่อนนะเราเนี่ย
อ้าวผมไม่ได้ไป
ใช่ไอผีใส่แว่น
ไม่ใช่
ไม่ได้ไปพี่กิ่งไม่ได้ไป
หรือเปล่า
เออ
อืม
เอออะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เจอก็เจอ
ก็คือก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้วก็พยายามเอารักแร้หนีบตัวเองก็ไม่ใช่
อืม
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อืม
ด้วย
เราไม่ใช่เรา
เออ น่ากลัวมากเลย
เออ แล้วคนอื่นๆนะคะ มีอะไรอยากจะฝากไหมกับซีรีส์เรื่องนี้
ฝากติดตามค่ะ พรุ่งนี้วันพรุ่งนี้สี่ทุ่มค่ะ
ถือไหมเราไม่อ่ะ
อ๋อ
เออ
<laughs> ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มค่ะ ทาง จี เอ็ม เอ็ม Channel และ จี ที เอช On Air ค่ะ
อืม
อืม รอติดตามกันด้วยเนาะ แต่วันหลังเนี่ยนะ
ค่ะ
อยากให้มาคุยให้ฟังเยอะๆ ต้องบอกกันก่อนล่วงห่น้านิดนึง
ใช
ไม่ใช่มาสดๆแบบนี้เลยนะ
ใช่มาสดๆแบบนี้เดี๋ยวเราจัดเวลาให้ไม่ได้ เดี๋ยวไม่ทัน
เออ
กันครับความคิดกัน
วันนี้กันดูเงียบ
เออ
ทำไมฮะ
โอเค ฝากติดตามด้วยเนาะ
ใช่แล้วครับผม
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ วันแรกแล้วนะคะ กับซีรีส์เรื่องใหม่เรื่องนี้นะคะอ่ะ
ๆ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่แวะมาเยี่ยมเยียนเรากันในรายการสดๆเลย ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
พี่ส้มกับพี่กิ่งคร
ขอับคุณค่ะ
บ
หมดเวลาแล้วค่ะเวลาเราน้อย
หมดเวลาแล้ว
เวลาแห่งความสุขจึงมีเลยมีน้อยเหลือเกิน
พี่ยังมีอีกหลายเรื่องเนี่ยต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
ต้องค่ะอ่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่องของคอนเสิร์ตร็อกมันหนาวนะคะ ได้ดูภาพบรรยากาศก่อนใครเลยรวมถึงสองหนุ่มรักสุขภาพกับพี่นัทศักดาธรและพี่เจ๋งบิ๊กแอสจะมาชวนเราออกกำลังกายค่ะ
ค่ะ เฮ้ย เราเล่ากันต่อดีกว่า มีเรื่องอะไรมั่ง
นั่นน่ะสิ
เอออยากรู้
ก็